สวัสดีครับวันนี้วันที่ส1มิถุนายนนะครับเป็นวันที่ส2การส่งมอบวันนี้วันที่ส1มิถุนายน2568้าหเป็นวันที่42นนที่ข้าพเจ้าชนาจีนของอินเดียตัวไม้เสีงยตงตัดสายงานก,กระสุนคาบเปริศ และมันต่างถวายเป็นพุทธบูชารรมบูชาสังฆบูชาแ <c oughs> ด่รูบาจันทั้งหลายาาก็จิตังพวะเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระึกได้มีสมาธรริจดจ่อในอากาศเนรนจารณะกาอย่างต่อเน,นื่องไม่เที่วบทที่หนึ่งบทจากพระราชาแต่อังสมาสัมพุทโพระกวาตานุตัมภะโตสาสังฆบูาบทที่สบทบูชาพระเฟดิปิณารังสมาสัมรรพุทธสุติลังปร,ร,ปรตาตาินิพุโตคุณีหิทลา มนโนธานิประราม,มีหีจาทิสติยาวาชีวะอาหังทุชทางจมังสังขังสรรนักตตปูเชมิรัตนะตนยังดำม,มังเจรา,ามิสตทนาน ข้อที่ 3, สามบทสวดจงนมเทวดาสัมปันตาจักกาวิส nah ุทธะขันตุเทวตาสัตตมามุริราชสานสุนันตุสักโมกขังสักเเคเมจารูเปยคิริสิกรัตเตจันตลิเกวิมานทีเปรัตเตจักเมตานุว่านักขาห์ในเกหาวัตถุไมหิเแก่ใจภูมิปฏิยันตุเทวสารัตระวิสเมยะกษะขันธมนาคาติสันตาสันลิเกยังมุริวัตนาสัตวบุเมสุนันตุธรรมสวรรคารอโยยังพัฒนาธรรมสวรรคารอโยยังพัฒนาธรรมสวรรคารอโยยังพัฒนาบทุคติบทสวดปุพพา ผ่าคณะมากันะโมตัสสะปะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดเต๋าครผมปาดาฟุตท่านสรรนังคขจามิตัมมังสรรนังคขจามิสังขังสรรนังคขจามิทุติยัมปีพุทธังสรรนังคขจามิทุติยัมปีทัมมังสรรนังคขจามิทุติยัมปีสังขังสรรนังคขจามิ ตาติยามปิพุทธังสระนังขจามิตติยามปิถมังสระนังขจามิตีตยมปิสังข้างสระนังขจามิโทที่หกบทสวดสัจธรริธานะที่เม่สระนังอัญญพุทโธเม่ระนังวรงเตนะสัจจะวเชนะโสที่มีหูตุสัพทานะที่เมสระนังอนิจจธรระโมเมสระนังวรงเตนะสัจจาวเชนะโสที่มีหตุสัพพทานะที่เม่สระนังอนิจจสังโฆเม่สระนังวรังเตนะสัจจวเชนะโสที่มีหูตุสัพพทานะสทที่เจ็ดบทสวดติรัตถปนเมัูตา สารีรติตตังธรรมังนั่เมรัตตา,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 ตาภูตตวิสุทธิสารังสังขังนั่เมรัตตาภูตสุสีรจิติเอตังนั่งเมรตตาภูตนาฏจักรวหังสัมมาสโมรัสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยะยุตตาภูณโยคะวัสกวาวัตตังอสุมิตยยมอิปิตเถวะยะถาตินันเตเอกังวินาตติตะเลสามะสัำบเวนะโลเกะทาติจะจินเรนจะปะตุปูตังคัมพีระยาวิสยา,าติ ุสัตตังวินโยหิปฏิตะชะเนหิวินใช่ย,ยะลูปังโลกัมหิเกหิติกาทาจุปะสัมภนียังเจสันจตจุวิธิตังยุนธะกะยาตาย,นาย,ยาะนเมหิเยวะชนะตายะสุวิตสุตัมปิสมุตัะสะตังมัสสิสุทธะภาษา,า,าทัฐานางคุญญัติกาณะมัสมุตตมะปุญยญผู้มังทุกาปมุตตัญนะมุขสรนณังทัตตานังปูชาละเหสุปรมมอภิปูชเนยัง นิพพานสัจจิกิริยายุปานิสะยัตถังสัมมากิเลสัมระโนโสทนะส,สิทธิยาจะสาธุธิอัตากุลสเลหุปัสะปเสวณียังปานิหิจาปิสารนังคมานิยัมเมวะกัสมาหิตังติรัตนางสารนังขาตัมหะและกิ่งที่วังขันเน คณะเสสูน้มัสสำมนานปะูเชมจะจัปิสัตตังสุปันักสานตจิตตาสัทธานุปปาวิจารินาสตาราตาจักุญเยณะตตาอุสกเตณัสุขีพระเวมุเตเชนะตสัจธา,าปิสุวติโหตุเยเจท,ทาสัมะวิณะยมหิปามานาปูโตโรกุตลาพิสมยโยนิยโตภุโคนังตัสโสปนิสสยะ จะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยบริจิตโตสุปัสสาทักาโรบทที่แปดนำมกายสิทธิกถาโยจภุมาโมหมาลาปะกัโถสมังวัคคุโตสุขโตวิมุตโตมารัสสะภาษาวินิโมจายันโตปะเปสิเจมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลสานมามิโลกัสานะับ อาจจาวินายกันจัตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตารายะจาวินัสเมณตุธโมทะโชโยวิยะตัสสะตัตถุสัตเสสิโลกัสสาวิสุธิมังคังนิยานิโกธรรมะทะรัตตารีสตาวะโหสันติกาโรสุจิโนตมังวะตังสีรัสสานะมามิโมหะปะทารังอุปสัมตตาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตารายะจาวิ วินาสเมนตุสัตธรรมเสนะสุขตาคุโนโยโลกัสสะปะปูปักติเลสะเชตาสันโตสยังสัมตินิโยชโกจักสวขาตาธรรมังวิทิตังการติสังขังวรันตังศีรษานามามิพุทธานุพุทธังสัมมะสีรษิติตันเตชัสสาเตชยัสิทธิโหตุสะพันตรายจักรวินาสเมนตุโมทิฆาบทสวนน้ำมกาตากฐานนโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหสิโนนโมอุตตรธรรมัสสะสวขาตา ปัสเสวะเตนิทัตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทิสุทธะเสราติจิโนนะโมหงุมตายะรัทตะรัศวะรัตนะยะสัพพิกังนะโมหงุมมัคาติตัสตาสาวัตถุตยะสตินะโมการัปปะพาเวนะวิรัจจันจุอุปจาวะนะโมการานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานะโมการัตสาเตเชนะมิธิไมหิโหมิเตชวา เมื่อที่สิบบวชสวมาสมัยตัวยวเมสุไทยการสมัยเย่ยมพระกาสเกศสุวิหารตีกระปิวันหนึ่งมาแม่ในมหาตาพิสุสังเคนะสัตยิปจำมิถิหิกขุสเตหิสเประวะอรหันเตหิทัตจหิจลูกตาตุหิเจวตาเยปุยนะแต่นิวิตา หอนที่กัวันตังทัสมนายาพิคุสังขัญจาตะโขจะตุนังสุทธาสาวกการิการนางเทวนาเอลัทโหเสียยังโผลพกวาสะเกสุวิหารติกาปิรุตุมิงมามะเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตติงประจำามิเตหุพิคุสัตเตหิสะเประวะอรหันเตหิทัตติจโรกาธาตุหิเทวตาเยปพูเยนะแต่นิ้ไปติดตามหงษ์ทีกัวันตังทัสมนายาพิคุสังขัญจายานุนะไมยัมปิเยนะพระกวาเตมตุ นปัสส <ersch> ังกมียามะอุปสังกมิตวะพระกัปปันโตสันติเกปันเจกขาถาภาษายามาติอตะโกตาเทวต้าเตยยะตาปิมะนามะพระร่วาปุริโสสมาธิตั้งวาปาหังภาษาเลยยะภาษาที่ตั้งวาปาหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุสาวาเถสุเตเวสุมันตานิตาพระกัปปันโตปุระโตปะตุละหังส่วโตโคตาเทวตาพระกัปปันตาเอกามันตังทั้งสงเอกามันตังหิตาของเอกาเทวตาพระกัปปันโตสันติเกอิมังขาฐานภาสีมหาสัมยเยวปวนาสังหิงเทวไกยาปรมกัตตา ตามมหาอิมังตรรมสัมปญาท่กิตายะวะปราชิตาสังฆารเตวะตะโกะปราเทตวตาพระขวันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิตันตระพิคโวสมาตาหังสุจิตตาอัตโนุชุมะกังสุขารถิวะเนตานิคาเหตวะอินทิยาณิรักันติปัญจิตาติอัตะโกะปราเทตวตาพระขวันโตสันติเกอิมังคาถาภาษีไชตระขีรังสีตระลาบดีขังอินทักษีรังโออาจจะแกมชาเตจเรนติสุภาวิมาราจภูมาสุทันตาสุสุนะคาเตวะตะโกะปราเทตวตาพระขวันโตสันติเกอิมัง ชาตังพาสีเยเกจิพุทธังสรนังคาตาเศนาเตยคามิสันเตียปยผู้มีปายมนุสังเตยห่างเทวะากอย่งปริปรสันตีเตตะโภพะกวาปิสุวมันเตสีเยปุเยนะพิฆเวทัตตสุตรจรทัตุสเทวตาตานิวิติตาโหติตถาคตงทัศนยะพิขุสังคันจเยปิเตพิฆเวเหสุงมันธนาหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกันตานังอแต่มรมไเยวะเทวตาตานิวิติตาเหสุงสยยะาปีไมหายอีแตเยปิเตพิฆเวทวิสันเตียรามันธนาฐานโตสั านอรจิคีสามีพิกาเวเตวะกายนางนามานิกิตติยิสามีพิกาเวเตวะกายนางนามานิเจฟีสามีพิกาเวเตวะกายนางนามานิตั้งสุนารถสักทุกอยงมาละสิจโรตาพระวิสามีติเอวมพันเตติโกเตพิขุพักวันโตปัญจโสสมพักวันแต่พระมาโวจักสีโลกับมนุษย์กับสามียัตถาภูมิมาตสาติตายติตาคิริกะปะลามหิจัตตาสมะหิตาปุตุสีหวาลลินาโลมะหังสามีสมุโนโธทัตมัสสาวุทาวิสัตสัมมะนะ วินาบิโยมันจะสตยะตววันีกบริทเวตโตมันจะยิสตาสาวเคกันะเนรเตเะวกายาพิกันตาเตวิชานัทพิกาโตเตตปะมุกานสุตวพุทธะสัสนันเตสัมปตุรหงยานะมนุสสานาทสนาเปเกตสหัสมมาสุุงสหสานาสัตติงสตังเอเกหัสนามนุสสานาคมาสุุงอเปเกนัมัตสุงที่สารสปาอุณาอาหุงตันจัสาปิญยะว่ากิตามาจุคุมาตะโตมันจะยิสตาสาวะเคศานะเนรเตวะวาเตวิกายาพิการตาเตวิขาภูมาลัทธิพ ที่มันตพุติมันตวนันโตสศิโนมธัมมนาภิกมุพิกุนันจะมีถึงวันนั้นจากสหาสายมวตายยะกาตวันีนอยที่มันโตยุติมันโตวนนวันโตสิโนมธัมมนาภิกมุพิกุนัจมถึงวันนั้นสตากิลาทีสหาสายะกาตวันีน่อยที่มันโตชุติมันโตวันนั้ววันโตตินโนมธัมมนาภิกมุิกุนันจะมีถึงวันนั้นเวสามิตาปะจัสมายะขนามะตะวันนี้หนอยที่มันโตชุติมันโตวันนั้ววันโตศศินโนมธัมม นางุมพิโรราชิโกเวปุรัสานิเวศนนพิญโยนาสตาสหัสังยานาปิปุทตสิติกุมพิโรราชคิโกสุปะกาศสมิติงวนงปุริมันตที่สางราชาสตาระตปัสสาสติคันทักปานาธิปติมหาราชสัิสิโตาปิตาสาวาหวธนนามมมปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมทัมนาภิกมุงภิกุนาจะิติมวนางชินันจาที่สางราชาวิรุโหตปัสสาสิติกุมพันธนาธิปติมหาราชสัิสิโสภูมิตาสิสาวามันตวธนนามสัปปะนา ปกคภาษาสติานาทิปติมหาราชายาิโสุญตาปิตาสาภโวนามามาปรายิมนโติติมันโตวนมันโตีนอมมนาพิกมุงพิกุนาสมิติงมนังอุจารันจัิสังราชากุเรตปสาสติานาทิปฏิมาหาราชายาติโสุญตาปิตาสาภโวุนามาปรายิมนโติติมันโตวนมันโตีนอมมนาพิคมุงพิกุนาสมิติงมนัง คุณทางทิศสังถ้ต่ละตัอสกินดาวิโดปภคกปชิเมนะวิโดปภคกคูวิละอุจารังทิศทางจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตาโรทิศทางทรัมนาถังสุวันเอกปิทเวเตสังมายาวิรูปทัสสะอาควนจากนิพพานสหมายากุเวนทุเวนทุวิภูจวิโทตตจะสหัสันทันโนกามัสเศโตจากการนี้เมืทุนี้มันทุจปนาโตรปมัโยตราชวัสุโตจะมาตริทินตราชโนจะขันโนารโธสัตตะ เสนโนสโพอาภูมัญชาสิโสขเจวัติินพะดูสุริยชาสสาเอเตัดเนจจราชนะคันทัปาสหราชุมิโมธรรมนาพิกามุพิโุนาจะมิติงวันนั่งอาทากูกานภาษานาคาเวสราสหัตหัสกากรบสราอาภูอักมายาคาสายยติวิมัยมุนาทัศรัตถาจะอาภูนาคายาปิโนเอิรวันโนมหานาโปโตปะกาสมิติงวัน <c oughs> นั่งเนีาา่ยนะครับราชิสหสหรันติทิพากษิชัปปสิวิสุตจักขูวิหารยสาเจวะติมัชฌปตาจิตตาลาสุปนาอิติตตานานังอภัณยตถาน้าคาร อาจารย์นัมอสีสุปันนาโตเกิดมื่อมังสีพุทโตฐานายิวใจอุปยันตานาคาสุปันนาสารมังมังสุพุทธทงชิตาวชิราหะเจนะสมุทหัสุตาสิกาปัตโลวะรัศเตอินทิมาโตยัสตินโอการกัญชามหานิสมาอสุราทานะเวหัสาเวปจิตติสุติติจามหาราโตนัมุจิสหัสตันจาริปุตานังสเปเวโรจนามกาสันหิสวะพนิเสนังลาโุพัชมุปปะคำมุงเพาะธมโยธานิพันธัเตปิกุณายติติมะนัง อาคูเจเทวปฏิวิจเตโชวายุตถาคัมรุณารุณาเทวสมตะาราหามตากุณกอาูเวยัสสิโนทัตเตสะกายาตเปนะตวนีน่วยทมันโตชติมันโตวันนันโตสัิโนมตัมะนาพิกมุขุนะตมิตุนัเวทุเตวสารีจาสมาตุยมันทัสุปนิสาเทวจะทมาคูรักิตาสุสุปนิสาเทวสุมาคูรักิตาันกานีุรักิตาอาูมัวะหากาวัสุนังวัตุวเสโสโสโกะคาริโตทัตเตนะกายาตเปนะตวันนิมันวยที่มันโตุ อาคูเทวชนะมติีสานิวะอริจกาจารโอชาจารุมาภูปะนิพพาสินโนวรุณาสหธรรมบาจาจุตาจารเณชกาสูเยยานุจราอูอาคูวัสวะเนสิโนทัตเตนากะยาสเพนะนตะวันน้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวนนวันโตสัตสิโนมามมนาภิกขมุภิกุนาสมิติวนาสัมตนามหาสัมนามนุสานุสุตตมาที่าปะตุอิกาอาคูมโนตุกกาอาถาูรโยเทวเจโจติวัติสิโนปราคามหาปราคาอาภูเทวเจสสินโนทัตเตะกนากะยา อาภูเวหะนัสาภะเอตคันน <IM> mm ัสสะปามโมขะอาภูเทววิจักนาสตามัตตาหะละคัจฉามิตรกายาสตสิโนทันยะอาคาปะจจุโนโยทิสามวิสติทัศเตเตากยาสเนนาตะวันิหนอที่มันโตชุติมันโตวันนัมันโตสัสิโนมัตมนาภิกขมุภิกุนะสมิติมุนังเขมิยาตุสิตายามกัตกา迦ยะสัตินโนมิตรกาลมเตฐาสุติามาจาตสวานิวาราติโนอาภูอัตภูปะระญิมิตาทัศเตเตท้ากียาสเปนนาตตะวัน นามว่เด so so ียนะจิตเยจันเยสัททิสาสหะปับุถะชาติมังขีลาหตินมะนาสวังทะเกโมคะตระังาคังจันทวะอาติตังสุภามมาประมัตโตจตุตยที่มตโตสหัสนากุมารอติโสจตโสตขาสมิถึงมะนชสานภมานกานามหาภมาทิติขติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยะสัตสีโสพุนตัปิตัสสะวาวนันามาพลาอนี่มันโตชุติมันโตน้ำมันตสัสนมันทานี้ก็ม ถ้าเสร็จอิศระอาคูปัญจิกัวัดวติโนเตสันจะมัชโตอาคาหานิโตปวานีนิโตเตสัเทภิกันเตสินเทเวตมัมัคเมาลัตเสนาภิกามีปัญหาการหาสามัญที่ใหญ่จากนัตตาบรรดาลเกนาปันธมันทุโวสมันตาปะริวารเลยธมาวูมุติตาโกจินาอิเตธามหาเสนนกัรหาเสนาเปเยิปนิณาตาหลามหาจารนัตวานะเพราวังยะถาภวสโกเมโคทนาญาโตสวิจุโกลตฐานโสุปจุตาวัติสังกุตโตสยามวเสตันจารสภาวิญญาวกิตตมาจักุมาตโตมันติยิสัตถาสาวะเกสานะเตมรัสเตมาลักษณ์เส สุตตะวัพุทธศาัสารูนางวีตารักษังเทหิปังกามมุงเนสังรมปินเทยุงสเปวิชิตาสังฆามาพิยะดิตายสาักสีโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตเนสุตตาติ